ดีกว่า
เออเออ
เดี๋ยวค่อยนัด
แต่อันนี้ก็ล้างแผลทุกวัน
ไม่ได้ล้าง
ต้องมาล้างยังไงอ่ะมันแกะไม่ได้
อ๋อมันแกะไม่ได้มันเย็บเอ้ยลืม อุ้ยน่ารักแท้
นี่แหละ ทุกคนหิวข้าวมากตอนนี้
ใช่รู้เลยไม่กล้าเล่นด้วยเยอะแล้วกลัวโดนวีน
อ๋อเพราะว่าน้ำตาตก
ทุกคน
ยังไม่ได้กินข้าวเลย
หิวข้าวมาก
แล้วมาทำอะไรกันตั้งนานไม่กินข้าว
ก็กะมากินนี่
ก็ติดรถติดก็
โอ้ยอาจารย์
รถติดมากเลยนะ
ทำไมอ่ะ
คนมันเยอะอยู่แล้วมากินในห้างอ่ะ
ก็คิดว่ามันไม่เยอะไง
เลย
รถเยอะมาก
ตอนนี้เขาปิดเขาหยุดกันแล้ว
เอาเขาอยู่แล้วเหรอ
เขาอยู่กันแล้ว
มันเพิ่ง23เองนะ
ใช่เขาก็อยู่ใช่เนี่ยวันศุกร์นี้เขาก็ปิดกันหมดแล้ว
24 เองนะ เอาเหรอ
กลับบ้านกันแล้วนี่เขาก็ออกมาทานข้าวเราวิ่งติดเที่ยงติดอะไรอยู่นักเรียนนักเรียน
อุ้ยน่ากินอ่ะโอ้ยบวชชี
นักเรียนเสื้อเหลืองเสื้ออะไรกันอ่ะ
อ๋อ
นักเรียนเนี่ยมันช่วงพักช่วงเบรกช่วง มีแต่สักกระเบือ
อยู่พารากอนแล้วนะคะทุกคนจ๋าเดี๋ยวจะไปแต่งหน้าให้พี่ก๊อฟแต่งหน้าให้ฉ่ำๆสวยๆวันนี้พระสนมต้องสวยกว่าคนอื่น
จบ
ทั้งหมด หากับข้าวกิน
ใช่เพราะว่าเอาช่างมาอย่างดีเลย
หาข้าวกินไม่ได้เลยเธอ
ช่างมือทอง
พี่น้องฉันเขาก็ทำเองวันนี้
ไม่มีที่นั่ง ทุกคน
พี่เอแคร์เขาก็ทำเอง
อืม
เขาเอาช่างมา
เราให้ช่างกองแต่งสิ
ไปทำไมพูดอย่างนั้นล่ะ
เขาก็พูดอย่างนี้แหละเพราะเขาแต่งแบบหลายคนเขาก็แต่งได้แค่นั้น
ใช่เห็นไหมล่ะ เขาขาดพี่ก๊อฟไม่ได้หรอก
ถ้าอยากสวยก็ต้องแต่งเอง
แต่ว่าเอาจริงๆนะวันนั้นที่ออกกล้องคือสวยจริง
สวย
สวยออกกล้องวันที่แฉ
เอาพี่ก๊อฟ
สวยสุด
เนาะสวย
แต่งเหรอ
แต่
อุ้ย
ไม่แล้วมีวันหนึ่งอ่ะฉันว่าอยู่ว่ามันเป็นลายเซ็นฉันวันที่สัมภาษณ์เรื่องสัมภาษณ์
ใช่ของพี่ก๊อฟ
ใช่
เออเพราะมันสวยสุดใช่เออเพราะว่าฉันดูจากคิ้วกับตามันไม่เหมือนที่กองแต่ง
แล้วพี่ก็แต่งหน้าใส
ไม่สัมภาษณ์
เฮ้ยพี่ฉัดมาเม้นบอกว่าไม่จริงค่ะ
ไหน
คุณเล่น
เอาเครื่องสำอางมาให้ใช้ด้วย
เหนื่อยมากเลยทุกคน เนี่ยมันโกนแล้วมันเป็นไอ้นี้มัน
หัวใจ
รองพื้นมันโดนหนวดมันก็เลยดูเขียวเฉยๆ
หัวใจ หัวใจพระพุทธเจ้า หัวใจพระพุทธเจ้า
อยู่พารากอนค่ะอยู่ข้าวมากเธอพูดรอบที่100อยู่ข้าว ไม่มี energy ทำอะไรทั้งนั้นเลยตอนนี้เพราะว่าอยู่ข้าวมาก
บอกมาถึงเมื่อวานเหรอ
ใช่พี่ก๊อฟ
อยู่ร้านอะไรไม่รู้อะร้านแบบ
แล้วพี่ก๊อฟได้ไปจันทร์ไหมปีใหม่
อะไรนะ
ได้ไปจันทร์ไหม
ไม่ไปค่ะไม่มี
เอาไม่มีเหรอ
จะโดนตบ
<laughs> ไปวันที่30ค่ะเพราะแต่งเย็นไม่ใช่เหรออาจารย์
ได้แต่งก็ให้เสร็จ
บ่ายอ่ะ
ไม่ใช่ไม่บ่าย5 โมง6:30ให้เสร็จเพราะว่าเขาเริ่ม
5-6 โมง
นี่ตั้งแต่ทุ่มครึ่งเขาแบบ
ได้เพราะนั้นก็ไปค่ะ
อะไรอ่ะทำบุญเหรอ
ไม่ใช่จิตก็นั่นแหละไม่ทำบุญ
ไม่ใช่
อ้าวทำไมวันที่30
พี่ไป30เอ้ยพี่ต้องไป31หนูต้องไป31
เออ 31เขามี31วันเด็ก
ใช่แล้วก็เช้าวันที่1พี่ก๊อฟก็แต่งให้หนูหน่อยแต่ว่าหนูจะไม่ได้ใส่ชุดผู้หญิง
ชุดไทย
หนูจะไปทำบุญไปอะไรนี่หน่อยที่วัดใช่
อ๋อแต่ผู้ชายปกติเหรอ
แต่แต่งหน้าให้หน่อย
ไปที่31 ไม่ใช่30
ของไปด้วย
ไปปะ
เดี๋ยวของไปทำบุญด้วย
จริงเหรอตื่นหน่อยเหรอ
อุ้ย
อะไรวะ
การให้ของขวัญเฉย
เนี่ยฟอร์ดผู้ชาย
ทำอะไรอ่ะไม่ได้ทำอะไรเลย
ๆเออยังไม่ทำอะไรเลย
อ้าวแล้ว
ก็ไม่ต้องให้ค่ะ
วันนี้ฟอร์ดเขาต้องแต่งตัวเหรอ
ไม่รู้ครับ
แต่งคู่กันเปล่า
หืม
ไม่รู้อาจจะไม่ได้แต่ง
แต่งไหน
ไม่ใช่นะเราไม่แต่งคู่กันเหรอวันเนี้ย
ฟอร์ดอะ ฟอร์ดอาจจะไม่ได้แต่ง
สามีกันเหรอ
วันนี้อ่ะวันเนี้ย
เราเขาได้บอกฟอร์ดไหม
อาจจะ ไม่ครับฟอร์ดไ
เอาฟอร์ดเป็นดาราเบอร์ดังนะไม่ได้บอก
ปรับเชิญเฉยๆแค่ฉากเข้าฉากนิดเดียว
ไม่ได้ รับเชิญตั้งแสนกว่าบาท ค่าตัว
เออค่าตัวเท่าไหร่นะ
แสนกว่าบาท
5,000
<laughs>
4,700มั้ง
เออเอาไว้ก่อน
ใช่รวมหักภาษีแล้ว
ก็จริงๆมัน5,000ไงแล้วหักภาษีแล้วเหลือ4,700
เข้าแค่แป๊บเดียวเองนะ
แล้วมีบทพูดไหมถือว่าให้เยอะนะ
ก็เยอะนะ
5,000อ่ะ
ก็แสดงแค่2 นาทีอ่ะ
ถือว่าให้เยอะเพราะว่าจริงๆมีบทพูดปกติทั่วไปอ่ะได้ประมาณ2,000กว่าบาท
ร้านขนมจีนเหนืออร่อยมาก พี่ก๊อฟไม่ต้องอิจฉานะ
เขาไม่อิจฉาหรอกค่ะคนโสดอะมันเลิศสุดค่ะ
อ่ะถ่ายให้หน่อยถ่ายให้หน่อย สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีนะคะ
อืม
ของขวัญส่งไม่ได้สรุป
ของขวัญใช่ทำไมอ่ะ
ก็ไม่รู้ว่ามันขึ้นน่ะ
อืม ที่ไหนคะ อยู่ที่พารากอนครับ มีแต่คน
ใช่อะไร ตื่น ไม่มีไม่มี
ฉันไม่อยากจะถ่ายอะไรนักหรอกนะ
ไม่มีเอา ไม่มีทั้งสองคนนั่นแหละไม่มี
ไม่มีละค่ะดีแล้วค่ะมีแล้วหนักใจปวดหัว
เออ ทำไมอ่ะ
ไม่ได้จะสวยนะคะคนมีแฟนจะบอกก่อน
เอ้าเขาว่าพี่แพรรี่ไม่สวยอ่ะ
คนไม่มีสีไม่สวย โอ้ย
หอมไปกันในร้านอาหารบ้าบอคอแตก ไม่อายผีสางนางไม้
ไหนเดี๋ยวพี่ต้องถ่ายนะ โอ้ดูหน้าฉันสิ
ไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์
โอ้ดูหน้าฉันสิโคตรโคตรขำเลย
เดี๋ยวก็สวยละ
ไม่ต้องไม่ต้องมันไม่สวย
จริงเหรอ
ต้องลง
คนกลับบ้านกันเต็มเลยอ่ะ พี่จะลงใช่ปะ คนกลับบ้านกันเต็มเลยเนาะ
มันไม่เลิศ
แต่
อ๋อแล้วตอนที่ฟอร์ดแล้วตอนที่ฟอร์ดมา
เขตชายแดนเขางดกลับ
มันก็จะ
คนไม่เยอะหรอ เข้ากรุงเทพอ่ะแต่คนน่าจะออกเยอะ
ยังไม่ถึง ใช่ครับ แต่ถ้า27 28นี่เอาละรถติดละ
อ่ะ อ้าวทำไมรู้ได้ไงว่ากินแตงโมปั่นให้อร่อยรู้ได้ไงครับว่าที่ฉันสั่งแตงโมปั่น
น้ำตาล น้ำตาลหยด อุ้ยน่ากินจัง
เออสั่งสิแตงโมปั่น
กินน้ำ
แตงโมปั่น นี่เธอ
อ่ะเดี๋ยวถือให้มาสิ
แตงโมปั่น
แม็กเอานี้ดีกว่า
เอ้ยน่ากินอ่ะ
MBBM
สั่งสิ
Isolate
อะไรอ่ะพี่ก๊อฟ
ไม่สั่ง
อุ้ยน่ากินมาก
สั่งสิจ้ะเธอ
ไม่เอาอ่ะน้ำเปล่าดีกว่า หวานมากพอแล้ว
แก้วเกือบ 300
ฮะ
แก้วเกือบ300
100 กว่าบาท
ดูราคาอยู่ เดี๋ยวฉันไปซื้อหนูโอจุยส์
โอจุย
เออไปกินโอจุยส์ ซื้อโอจุยขึ้นไปข้างบนเพราะมันมีโปรตีนกินแบบที่มันมีโปรตีน
ชื่นใจ
ได้ไหมอันนี้
เป็นรูปเหรอ
เดี๋ยวแต่งให้ก่อน
ทำไมไม่ถ่ายให้มันดีๆให้มันสวยๆให้มันอะไร
อาจารย์เนี่ยคนนี้หนูชอบมาดูชอบมากินที่บนเนี่ย
อะไรอ่ะ
ก็ดูสิผู้จัดการส่วนตัวร้านนู้นน่ะหล่อมาก
ไหน
นี่ไง
บ้า
จริง
เป็นพนักงาน
แล้วเป็นผู้จัดการ ผู้จัดการร้านหล่อมาก
ทำไมพี่กอบรู้ล่ะ
รู้ว่าชอบมานั่งกินแล้วมองพี่เขา
ผมอยู่บาร์น้ำเอาบาร์น้ำไหน
ตอนแรกก็ง่วงๆนะพอมาตรงนี้ไม่ง่วงละ
ชื่นใจ ได้นอนมาหรือเปล่าพี่ก๊อฟอะ
ไม่ได้นอนนะสิก็ไปพัทยาแล้วก็เพิ่งกลับมาไปแต่งหน้ามาค่ะไม่ได้มีผู้ชายหรือมีใครค่ะ
ไปแล้วเหรอ เอ้ย
ไม่ค่อยอยากจะไปเหยียบหรอกนะคะเมืองพัทยาเป็นเมือง
กลับไปหาของเก่าเหรอ
มันเป็นเมืองไม่เลิศ มันเป็นเมืองไม่เก๋ เขาไม่กินหรอกค่ะของเก่าอ่ะ ของไม่อร่อย ของเหม็นคาว
หืม ทุกคน อยู่ข้าวมาก เราแต่งสักบ่ายสองกำลังดี
แต่มันเกินแล้วเนี่ยถ้าเรากินข้าวก็น่าจะประมาณเกือบบ่ายสองครึ่งคงอาจารย์
บ่ายสาม ใช่ไหมก็เก้าเข้ามากี่โมง
บ่ายสาม
บ่ายสามนี่คือไปแต่งช่างกองนะ
ใช่
อ๋อเหรอ
อืม
ก็ไปต่อแถวใช่ไหม
ใช
ออกค่ณะบ่ายสาม
อืม
ให้เสร็จภายใน6 โมงนี่เพราะเห็นหนูเห็นในกำหนดการเขาแถลงข่าวทุ่มหนึ่ง
ไม่ ก็ประมาณก็
ห้าโมง
5 โมง5 โมงต้องเสร็จแล้วเตรียมตัว
ฮะแล้วนัดคนนัดบ่ายสาม4 โมง5 โมง6 โมงก็แต่งกัน2 ชั่วโมงเองเหรอช่างกองอ่ะ
ไม่รู้อะ เขาเดิน
คณะบ่ายสามเหรอพี่ตา
ไม่5 โมงเขาเริ่มลงทะเบียนไง 5 โมงลงทะเบียน
เออไม่ใช่แต่ว่าแถลงข่าวอ่ะใช่
6 โมงอะเดิน
ถ้าหนูเห็นคณะผู้กระเทยอ่ะ6 โมง อ๋อแล้วเราแต่งกันสัก
เอาน้ำใส่ดิ
เราแต่งกันสักประมาณบ่าย
เอาน้ำเปล่า กับข้าวมาแล้ว
เร็วมาก
โหน่ากิน
น้ำพริกค่ะ น้ำพริกน้ำพริกอะไรนะ
น้ำพริกอ่อง
อาจารย์จะแต่งบ่ายสองเหรอ3
ไม่ใช่
โมงอุ้ย4 โมงเราก็เสร็จแล้วถ้าแต่งบ่ายสองบ่ายสาม
เสร็จเราเสร็จใช่เสร็จ
4 โมงเราก็เสร็จแล้วนะพี่อาจารย์
พอเราสวยเราแต่งน้อยไง ได้
เอาตักเลยค่ะตักเลยค่ะ
ขอน้ำเปล่าด้วยจ้ะ เดินผ่านเมื่อกี้ไม่กล้าทักเอ้าอยู่ตรงไหนถามจริง นี่อยู่พารากอนนะคะเพราะว่าเราจะ วันนี้เรามาเปิดตัวหนังค่ะ
เหนื่อยจริง
ในฐานะนักแสดง
วันนี้เหนื่อยจริง
ก็ไม่ได้นอนด้วย
ไม่แต่พี่แพรรี่คนเดียวได้อยู่เพราะว่าถ้าเริ่มแต่2 โมงครึ่ง3 โมงอู้4 โมง5 โมงเสร็จแล้วแล้วพี่แพรรี่2 ชั่วโมงแต่ว่าชีต้องไปทำผมไง
อ๋อใช่ใช่
เราต้องเผื่อเวลาไปทำผมด้วยนะเดี๋ยวเขาบวช ต้องเผื่อเวลาไปทำผมนะจ๊ะเดี๋ยวเขาบวชนะจ๊ะ
อันนี้ของผม ไม่เอา
หนูครับพี่เดียว พอแล้วค่ะ
ทำไมข้าวน้อยจัง ทำไมข้าวน้อยจัง ไอ้ป้าเอาข้าวมาที่ทำไมเขาตักข้าวน้อยจังอ่ะ นู่นไง ทิชชู่ก็ไม่มีเนาะ
ทิชชู่จะเป็น มันเป็นผ้า
เนาะ
เลย
เออมันเป็นผ้าของเขาอะ